ค่ะสวัสดีค่ะพี่แพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้โห
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนั่ง อย่าเพิ่งนั่ง
แพทวัดด้วยรองเท้าด้วย
รองเท้าอีกเรื่องหนึ่ง สูง เอาเนื้อเนื้อ สูงเนื้อเนื้อเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อย่าเข้าไปใกล้ เราจะกลายเป็นคนแคระในบัดดล
ใช่
เชิญนั่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รีบนั่งนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
หุ่นดีมา
หน้าหุ่นดีมากนะตะกี้นี่อาพูดถึงฉายา
ก ค่ะ
ฉายาพญาเสือ ฟังดูมันมันดุร้ายมากเลย แอนว่าฉายานี้เหมาะกับตัวแอนว่าพญาเสือ
โอ้ อันนี้เราไม่ได้คิดว่าเหมาะหรือไม่เหมาะมากกว่าแอนนามองว่ามันเป็นที่นามสกุลของแอนนาค่ะที่เขียนว่าเสืองามเอี่ยมแล้วทุกคนก็เรียกตามว่าเป็นแอนนาเสือพญาเสือค่ะแอนนาว่ามันเป็นกิมมิคที่พอพูดแล้วทุกคนนึกถึงเราเรารู้สึกดีใจมากกว่าที่แค่เป็น word word เดียวแล้วทุกคนคิดถึงเราทุกคนรู้จักว่าเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วเมื่อกี้คุณอาเนี่ยก็พูดไปเรื่องราวชีวิตของพี่แอนนาคือเกี่ยวกับเรื่องของการโตมากับกองขยะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงคะเรื่องราว
อืมคือแอนนาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่จำความได้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพเก็บขยะกับกวาดขยะค่ะแล้วก็คุณแม่เนี่ยจะทำเป็นพนักงานกวาดขยะส่วนคุณพ่อก็คือจะเป็นพนักงานเก็บขยะจะมีช่วงที่แอนนาอยู่ประมาณปหนึ่งคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันค่ะทำให้แอนนาต้องอยู่กับคุณพ่อที่เป็นพนักงานเก็บขยะสองคนแล้วก็ช่วงที่คุณพ่อไปทำงานบางครั้งเขาก็จะพาเรานั่งรถ
อ
ขยะสีเขียวไปด้วยแล้วเขาก็จะให้เรานั่งข้างหน้าเพราะว่าไม่มีใครดูแลเราตอนตอนนั้นเราเด็กมากๆ
ืม
อืมอืม
ค่ะ ก็เลยเป็นฉายานางงามจากกองขยะแล้วก็พวกของเล่นอะไรต่างๆคุณพ่อก็จะเอาจากขยะมาซ่อมให้หนูเล่นค่ะใช่น่ารักดีค่ะตอนนั้นคุณพ่อ
ปหนึ่งอะเนาะ อืม เออแล้วอย่างนี้ต้อง
อืม
ต้องเห็นบอกถ้าว่าไปกับคุณพ่อเราต้องตื่นกี่โมงอะคะ
โอ้ตอนนั้นประมาณตีสามค่ะถึงเจ็ดโมงใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ทุกวันนะคะวันไหนที่หนูไม่ไหวจริงๆเขาก็จะลุกมาปลุกให้หนูล็อกกอนเพราะตอนนั้นเด็กมากค่ะประมาณปหนึ่งปสองปสามได้
อ้อ
อืม อืม
อืม
เอ่อนอกจากโตมาจากกองขยะแล้ว โตมากับข้าวก้นบาตรด้วย
อืม
ค่ะ
เออ
เอ่อเกิดมาจากตอนที่พอแอนนาอยู่กับคุณพ่อถึงปสามค่ะทีนี้แถวๆที่เราอยู่สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยที่จะปลอดภัยสำหรับเราเท่าไหร่เราเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียว
เราเด็กผู้หญิง
ทีนี้แอนนามีคุณทวดที่เป็นแม่ชีอยู่ที่วัดเขาก็คุยกับคุณพ่อว่าด้วยความที่เราก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็เป็นผู้หญิงด้วยก็ขอให้แอนนาอยู่กับคุณทวดที่วัดได้ไหมซึ่งตอนนั้นที่คุณแม่แอนนาหย่าไปอ่ะเป็นจังหวะพอดีที่คุณแม่ก็จะเข้ามาอยู่กับคุณทวดด้วยเพราะว่าที่แม่อยู่ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันสำหรับผู้หญิงคนเดียว
อืม
ซึ่งคุณทวดน่าจะเห็นสิ่งนี้ด้วยก็เลยขอให้ทั้งคุณแม่แล้วก็หนูอ่ะไปอยู่ที่เรียกว่ากุฏิเดียวกันอยู่ตรงข้ามกับทวดอย่างเงี้ยค่ะที่วัดได้ไหมซึ่งซึ่งคุณพ่อก็โอเคเพราะว่าคุณพ่อก็ ห่วงในความปลอดภัยของเราเหมือนกัน
ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะก็ก็เป็นสาเหตุที่แอน
อืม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 
<coughs>
นาได้อยู่วัดแล้วก็มีโอกาสได้ทานข้าวก้นบาตรพระเป็นข้าวที่พระบิณฑบาตมาได้ค่ะแล้วก็จะแจกจ่ายให้กับทุกคนเลยรวมถึงแม่ชีด้วยหนูก็มีโอกาสได้ทานตอนนั้นค่ะ
อืม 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 อ่า
นะ
แล้วก็เห็นบอกว่าการที่ตื่นไปทำงานกับคุณพ่อที่ได้นั่งรถเขียวไปกับคุณพ่อเนี่ย
ค่ะ
เหมือนเราได้ไปเที่ยว
ใช่ค่ะเพราะว่าแอนนาไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนไกลๆกับคุณพ่อเลยรวมถึงคุณแม่ด้วยก็ถือว่าการที่ได้ไปโรงเก็บขยะและการจะเป็นสถานที่ที่ไกลที่สุดที่แอนนาเคยได้ไปเที่ยวกับคุณพ่อค่ะเราเป็นเด็กนะแค่แบบได้นั่งรถได้แบบได้ดูสิ่งอื่นๆสภาพแวดล้อมอื่นๆที่แตกต่างจากห้องสำหรับหนูก็คือไปเที่ยวแล้วนะตอนนั้น
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าเออมันคือสถานที่ท่องเที่ยวของเราตอนเด็ก
อ๋อเราก็เลยได้นั่งรถเที่ยวไปทั่วทั้งกทมว่างั้น
ค่ะ
หรอจริงๆแล้ว
<laughs>
ไม่ไม่มีโอกาสที่คุณพ่อจะแบบพาเราไปเที่ยว
ไม่มีเลยค่ะแอนนาไม่อาจจะเป็นเพราะคือคุณพ่อทำงานก็คือตีสามถึงเจ็ดโมงแล้วก็คงจะไม่มีเวลาที่จะพาเราไปเที่ยวมากขนาดนั้นแล้วก็ด้วยฐานะทางบ้านด้วยที่อาจจะไม่ได้ support ในเรื่องของการท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็เลยก็เลยไม่มีโอกาส
อืม
ที่จะได้ไปกับคุณพ่อด้วย
อืมแล้วอย่างนี้เพื่อนๆตอนพอเราเข้าโรงเรียนแล้วมีเพื่อนๆรู้ไหมว่าเออคุณพ่อคุณแม่เราทำอาชีพอะไร
อืม
รู้ค่ะที่จริงรู้ตั้งแต่ตอนแอนนาเรียนประถมแล้วค่ะเพราะว่าด้วยโรงเรียนเราเราเราเรียนโรงเรียนวัดมาก่อนซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรที่ครอบครัวของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนั้นอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบใช่ทุกคนก็เข้าใจเรา
อืม อืม
แต่ว่ามาตอนมัธยมมากกว่าที่มันเจอคนมากขึ้นอาจจะมีบางคนที่ คิดว่าเป็นเรื่องที่ตลกบ้างเอามาล้อบ้างแต่ว่าน้อยคนนะคะแต่ว่าณตอนนั้นถ้ามองย้อนกลับไปแอนนาก็เข้าใจทุกคนเลยเพราะเรายังเด็กกันอยู่เขาเรียกว่าอาจจะคิดว่านั้นเป็นปมสำหรับเราแล้วก็มาพูดเอามาล้อเอามาแกล้งค่ะแต่ว่ามันเป็นวุฒิภาวะที่ยังไม่ได้โตเท่าไหร่ซึ่งแอนนาเข้าใจถ้ามองย้อนกลับไปนะคะทำไมคนอื่นจะต้องสร้างปมให้กับเราทั้งๆที่เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นปมสำหรับเราเลย
อืม
อืม
เออดูสิไม่เห็นจะน่าล้อเลย
ใช่น่ารักอ่ะ
น่าสงสารออกเออไม่รู้ทำไม <laughs> น่าสงสาร
รอยยิ้มนี้คือรอยยิ้มทรงเสน่ห์ตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อืมใช
ขอบคุณค่ะ
่
เป็นรอยยิ้มที่แบบสวยตั้งแต่เด็กเลยคุณอา
ใช่
นี่คือเป็นนางรำโรงเรียนด้วย
อืม
สมัยนั้นประกวดเป็นวันภาษาไทยค่ะประกวดตัวละคร
นั้น
วรรณคดีไทย